สวัสดี ไอ้น้องเลว ฉันน่ะ จะแกล้งแกให้เต็มที่เลย แกจะทำอะไรฉันได้ ก็แกหลับอ่ะดูสิ เออหลับปุ๋ยเลย แกจะทำอะไรฉันได้ ถ้าฉันจะแกล้งแก <laughs> ด้วย นี่ นี่คืออะไร นี่คือกระเป๋าเครื่องสำอาง ไปดูกันเลย นะคะ ตั้งกล้องไงดีวะ อืม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู หนึ่งนะ เดี๋ยวหาวิกัน เราก็จะแต่งไปมั่วๆ เราก็จะใช้พู่กันทุกอย่างเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยรู้สึกตัวนะคะ ถ้าใช้ที่เขียนคิ้วปุ๊บมันก็จะรู้สึกแข็งๆอะไรทิ่มที่คิ้วใช่ไหม มันก็จะเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พู่กันเอาป้ายอายแชโดว์แล้วก็ทาทา หนึ่งนะ โอเค เริ่มกันด้วยสี ไปไหนวะ นี่ เอาสีดำ โอเคป่ะ เอาสีดำ นะคะ ก็ไปดูที่หน้าน้องนะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว พ่อกินไหนจ้าง ไป เนี่ย ค้างอยู่หลายวันแล้วเข้าห้องน้ำ
เหมือนจะรู้สึกตัวเลยครับ
กินหมดได้ไง ไม่หมด
โอเค เดี๋ยวแต่ง เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วจะบอกเนาะ